สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะฮะที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินนะครับขอต้อนรับทุกท่านฮะเข้าสู่กิจกรรมโคราชจีโอแฟร์ไม้หินมาร์เก็ตนะฮะไม้หินกรีนมาร์เก็ตครั้งที่สามนะครับผมซึ่งเราได้มีกำหนดการในการจัดกิจกรรมนะฮะถึงสามวันทีเดียวนะฮะนั่นก็คือวันที่สองวันที่สามและก็วันที่สี่กันยายน
สถาบันวิจัยกลายเป็นหินนะครับผมขึ้น
นะครับผมที่นี่ครับ
มอบ ขึ้นมอบนะครับผม เคาน์เตอร์นะครับผมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนนะฮะในก็แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผมโรงเรียนเลิศสวัสดิ์อำเภอสีคิ้วนะครับผมท่านผู้อำนวยการพักตาอิสเรศรังสรรค์นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อที่จะ
ขอบคุณนะครับผมท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะฮะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเวทีในช่วงนี้ด้วยเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับนะแล้วก็ขอบคุณนะครับผมผู้ที่
รับมอบนะครับผมเคาน์เตอร์จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท่าน
รับฟังในช่วงนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหถือได้ว่าเราเดินทางมาด้วยกันจนถึงช่วงสุดท้ายนะฮะหลังจากนี้ครับผมเดี๋ยวแฮมจะพาทุกท่านนะฮะไป
แทนจากบ้านโกรกเดือนห้า
เยี่ยมชมบูธต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน
นะครับ
เราลองทำดูไหมฮะเดี๋ยวขออุปกรณ์หน่อยฮะน้องหนูนะฮะเดี๋ยวเราจะลองทำกันเลยนะฮะไปแบบเร็วๆพี่คิดว่าพี่น่าจะใส่แว่นตาไม่ได้นะ
ขอบคุณครับ
<laughs> นะฮะขอเป็นอุปกรณ์แบบซอฟต์ๆแล้วกันเนาะนะฮะโอเคพี่เอาไปอ่ะทำยังไงเอ่ยเราต้องแบบทำยังไงฮะขั้นตอนแรก
เราก็น่าจะขุดขุดทรายในนี้เพื่อเพื่อดูโมเดลข้างล่าง
อ่ะกดทรายก่อน อ๋อแล้วต้องปัดปัดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเราจำลองมาจากการหาของจริงเลยถูกต้องไหมฮะการหาของจริงของเราของทีมนักวิจัยทีมค้นคว้าของเราก็ก็หาแบบนี้ก็คือการปัดปัดค่อยๆปัดปัดหาหาแบบนี้ไปทีละชิ้นทีละนิดละน้อยถูกต้องไหมฮะอืมแล้วน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ฮะจะได้อะไรเป็นของขวัญเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ เราก็จะได้อ่าลูกโป่งไดโนเสาร์กลับบ้าน
อ๋อลูกโป่งไดโนเสาร์กลับบ้านซึ่งถ้าเกิดใครมาร่วมกิจกรรมก็คือจะได้กลับไปเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ นะฮะนี่ก็คือเป็นกิจกรรมนะครับผมจากทางหมาหินหลุมขุดค้นเนาะนะฮะฟอสซิลของเรานะบอกได้เลยว่าท่านในที่มาสนุกแน่นอนเพราะว่าน้องๆหลายๆท่านก็ชอบเล่นนะฮะเล่นดินเล่นทรายกันนะฮะโอเคบูธถัดมาเราไปแบบไวๆเลยกระชับกระชับนะฮะบูธถัดมาเป็นเอ่อกิจกรรมของ body paint
body paint ใช่ค่ะราราคาเริ่มต้นอยู่แค่สิบบาทเองค่ะที่
นะฮะ สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะเราสามารถเลือกลายได้ตามใจชอบถูกต้องไหมฮะโอ้โหตอนนี้มีน้องกำลังจะทำนะฮะทำลายอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราขอลุ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อยนะฮะซึ่งทำเสร็จไปแล้วแต่ว่ามาเติมเฉยๆนะสีมันลอกเนาะ นะฮะอันนี้ทำลายอะไรเอ่ย
ลายดาวเสาร์ค่ะ
อ๋อทำลายดาวเสาร์โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแฮมกลับมาทำเป็นลายดาวพฤหัส
มาเลยหนูนะฮะ
ถัดมาก็จะเป็นบูธขายของค่ะก็จะมีเสื้อด้วยแล้วก็จะมีของเล่นใช่ค่ะ
นะฮะ อ่ามีเสื้อด้วย อ่าครับของเล่นเราก็จะมีหลากหลายเลย
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับไดโนเสาร์เป็นส่วนมาก
ครับ
มีปากกาด้วยนะคะพี่แฮมชี
มีปากกาด้วยโอเคอันนี้พี่จุ๊บแล้วกัน <laughs> ได้ไหมไม่ได้น้องเอาไว้ให้ขายแล้วกันนะฮะเราไม่มีของของขวัญจากแต่ละบูธเลยเหรอให้แต่ละบูธเตรียมของของขวัญให้เราดีกว่านะฮะ <laughs> ก็เป็นการตอบแทนการโปรโมทนะฮะโอเคอ๋ออันนี้ก็คือเป็นเสื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเสื้อ
นะฮะ อ๋อเป็นเสื้อก็คือมีหลายราคาหลายไซส์เสื้อน้องๆหนูๆก็มีใช่ไหมฮะเป็นลายของโคราช Fossil Museum นะฮะเพียงตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นเองพิเศษสุดๆนะฮะสองตัวสี่ร้อยบาท
สองร้อยบาท
<laughs> อันนี้คือเราพิเศษให้แล้วนะนะฮะก็จะมีโมเดลจำลองมีตุ๊กตุงตุ๊กตาหลากหลายอ่ะโอเคถัดมาบูธตรงนี้นะฮะเห็นมีต้นไม้อะไรห้อยระยงระยาง
บูธสอยดาวค่ะ
อ๋อบูธสอยดาวนี่กำลังมีน้องเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกับน้องดีกว่าว่าน้องจะได้อะไรนะฮะ อ่ะดึงเลยดึงเลยนี่อ่ะลุ้นพร้อมกันอ่ะหนูชื่ออะไรลูก น้องต้นกล้าซื้อกี่บาทลูกวันนี้ซื้อกี่บาท
หมดไปร้อย
ซื้อร้อยหนึ่ง น้องเอาซื้อร้อยบาทนะ นะฮะเป็นตัวแทนของพี่ไปแล้วพี่ว่าจะซื้อเหมือนกันแต่น้องก็ซื้อไปก่อน
ลุ้นลุ้นค่ะลุ้น
อ่ะลุ้นเลยลุ้นเลยได้อะไรเอ่ย ไม่ได้อะไรเลยว่างเปล่า ได้ไดโนเสาร์อันไหนเอ่ยไดโนเสาร์อ่ะ อันไหนฮะอันไหนฮะ อันไหนเอ่ย อ่าไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนฮะไดโนเสาร์ อ๋อได้แค่รูปเหรอได้แค่รูปเหรอ
ก็จะได้กระปุกแล้วก็
อ๋อเราเป็นสัญลักษณ์แทนอ่าหนูที่เอาแล้วว่ากระปุกกับถุง
กิจกรรมของเรานะคะมีของแจกมากมายเลยนะคะ
เอาเลยครับ
มีแก้วน้ำเอ่อมีเอ่อกล่องใส่อาหาร แล้วก็มีกิจกรรมเอ่อมีของรางวัลพิเศษคือตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ ขอเชิญมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับอ่าน้องฝนแล้วตอนไหนตอนเอ่ย
ค่ะต่อไปเราจะเป็นบูธขายของกันค่ะพี่แฮมชีส
จ้า
บูธนี้ก็จะมีรองเท้านักเรียนด้วยนะคะ
อ๋อไซส์พี่พอดีเลยนะฮะรองเท้าคัชชู
แล้วก็มีกระเป๋าเป็นมือสองแล้วก็เสื้อผ้าด้วย
สวยสวยเถอะ เสื้อผ้าอุ้ยเหลือบเห็นชุดนี้สวยนะนิดนึงนะฮะชุดนี้
ตั้งตัวนิดนึง
อ๋อมาแทนมาแทนโอเคดูจากเนื้อผ้านะฮะน่าจะเป็นผ้าจาก
แทนเป็นตัวแทน ไทย
ไทยยวนอำเภอสีคิ้วนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นเอ่อเอกลักษณ์เลยนะฮะของไทยยวนก็จะมีผ้านะที่เป็นลวดลายที่สวยสดงดงามนะฮะรวมไปถึงเรายังมีโลโก้นะฮะของไทยยวนเองหรือว่าเป็นโลโก้ของทางโคราชจีโอพาร์คด้วยนอกเหนือจากเรายังมีเป็นผ้าถุงที่เป็นผืนสำเร็จรูปแล้วเรายังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะฮะให้เป็น